พอลล่าสวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวแม่พันธุ์ของเรานะคะ ตัวนี้ชื่อเหรียญทองค่ะ ลักษณะเด่นของเขาก็คือเขาเป็นวงกลมนะคะ เหรียญทองมีความสูง 135 นะคะ ลำตัวสั้นนะคะ แต่ว่าอ่างมันหนามันลึกให้ลูกดีค่ะ มีหลายคนก็อยากเห็นเหรียญทองอยู่เหมือนกันว่า เอ้ยทำไมส่งลูกได้ดีราคาลูกถึงไปถึงหลักล้านแม่พันธุ์เหรียญทองนี้ตอนซื้อมาอยู่ที่ราคา 50,000 นะคะ 50,000 ถ้าเราเลี้ยงลูกควายได้ตัวละแสนสองแสนนี่ก็ถือว่าดีเยี่ยมมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือถ้า300,000ก็คือฟุกเลย ได้300,000ก็ฟุก เราไม่พูดถึงเงินล้านนะคะ เพราะว่าแม่พันธุ์เราไม่ใช่หลักล้านนะคะ ต้นทุนเราก็ไม่ได้เยอะ ได้มาใหม่ๆตัวเดียวผูกไว้ใต้เล้านะคะ ไม่ได้ทำคอกเลย อันนี้คำแพงนะคะ หนูอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ เสียงบรรยายอาจจะไม่ไพเราะต้องขอโทษด้วยนะคะ หนูวิ่งจนเหนื่อย <laughs> ควายมันวิ่งตามป่ายาง อันนี้คำแพงค่ะ อันนี้หนูได้มาราคา 40,000นะคะ ก็ให้ลูกไปแล้ว2ตัวค่ะ คำแพงเลี้ยงลูกก็ใช้ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีเท่าเหรียญทอง การเลี้ยงลูกของเขา การให้น้ำนมเขายัง ถ้ากินไม่อิ่มเขาจะไม่ให้นมลูกตัวนี้ อันนี้ 40,000 ขายลูกไป2ตัวตัวละแสน ก็คืนทุนแล้วล่ะค่ะ อันนี้เราพูดถึงเงินแสนนะคะ ยังไม่ถึงเงินล้าน ถ้าได้ตัวผู้ถ้าขายได้ตัวละแสนนี้ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะคะ ครับผม หนูตามแม่มาทำไม อันนี้จะพามาหาสบายค่ะ อันนี้สบายนะคะ สบายแพรสูง 140 ท้องช้างอุดรค่ะ ตัวนี้มีคนมาให้ราคาแล้วนะคะ 450,000 แต่ว่าหนูรอเก็บไว้เอาเข้าสนามนะคะ เพราะว่าข้อของหนูก็อยากจะส่งควายเข้าประกวดเหมือนกัน รอลุ้นนะคะ ลูกตัวแรกของเขาสวยมากๆเลยนะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมา อันนี้สบายนี้ราคาอยู่ที่ 55,000นะคะ ต้นทุนเราไม่ได้เยอะนะคะ ตัวนี้แพงที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าแพงตอนที่เรามาซื้อควายแพงค่ะ อันนี้แพงนะ <laughs> 80,000 ค่ะ ตัวนี้ ถ้ามาซื้อตอนที่ควายมันราคาแพงมันก็จะประมาณนี้นะคะ สังเกตว่าตัวที่ถูกที่สุดกับสวยที่สุดนะคะ กับให้ลูกดี เราก็ต้องดูจังหวะที่ตอนที่เราซื้อว่าช่วงไหนที่ราคาควายขยับสูงขึ้น ช่วงไหนที่ราคาควายขยับต่ำลง อันนี้ ลูกบิ๊กเบิร์ด บิ๊กโฟลูกบิ๊กเบิร์ด เสียงบั้งไฟมาตลอดค่ะ10บั้งแล้วมั้งควายหนูก็ตื่นตกใจหนูก็วิ่งจนเหนื่อยเลยนะคะ เหนื่อยแบบโอ้ย ไม่รู้จะพูดบรรยายยังไงน้ำเสียงหนูก็ไม่มีหนูวิ่ง ตาม อันนี้สูงยาวเขาดี แต่มันติดปัญหาที่กว่าจะทับติด มันยากมันเลยทำให้หนูอยากเก็บแม่พันธุ์ตัวนี้ไว้ หนูทุนน้อยนะคะหนูจะเน้นที่แม่พันธุ์เอามาเงินมาซื้อที่แม่พันธุ์ส่วนคอกหนูก็ <coughs> ยังไม่ได้ทำแบบดีหรือแบบสวยเท่าไหร่นะคะ ก็แบบ เอาแบบพออยู่พอได้ไปก่อนเพราะว่าควายมันอดทนอยู่แล้ว อดทนกับโรคอดทนกับยุง มันทนอยู่แล้วควาย ถ้าเรามีเพิง ให้มันอยู่หลบฝนสักหน่อยมันก็โอเคแล้วค่ะ แวะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวนกก็ขยับ ผูกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าปล่อย มันตกใจพอบั้งไฟขึ้นมาทีไรมันวิ่งนะคะหนูก็เหนื่อย อันนี้มันรออยู่ถ้าเสียงบั้งไฟมามันก็ตกใจอีก อะไรโกโก้ ฮะไปเฝ้าควายนู่นไม่ต้องมาดู จบคลิปแล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมีเงินมีทองหลั่งไหลมาเทมานะคะ ติดตามพอลล่าด้วยนะคะ